ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนตุลาคม 2564 ให้กับชาวราศีพิจิกจ้ะ โดยการอ่านวันนี้เป็นการอ่านโดยรวม General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยวันนี้การอ่านของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 รูทนะคะ คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่คนมีประเด็น รายละเอียดต่างๆ สามารถคลิกที่ description ด้านล่างได้เลยนะ มีเว็บสำหรับการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาไว้อยู่แล้ว ก็ไปเช็คกันได้นะคะในช่วงเวลานั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่า เราต้องบอกก่อนว่าการอ่านดวงวันนี้ก็จะเปิด energy ทั้งเป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ให้ แล้วก็ใครที่ดูในรูปแบบของเป็นลัคนาราศีแบบตะวันแบบไทยก็สามารถดูแบบตะวันตกได้ถ้า energy ของคุณเข้ากันได้กับการที่ดูคลิปครั้งนี้เนาะอย่ามาดูว่าเรื่องราวที่โอ๊ตพูดเนี่ย ตรงเมนไหนมันตรงกับคุณบ้างนะคะ เริ่มที่สถานการณ์คนโสดในอดีตหน่อยว่าในอดีตของคนโสดชาวราศีพิจิกสถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีพิจิกสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ขึ้นตัว Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่พลังงานของตัว Mother of Earth Reverse ไพ่ของตัว Two of Fire Reverse ไพ่ของตัวWarrior of Water Reverse อัศวินถือถ้วย แป๊บนึงนะขอเพิ่มไฟนิดนึง โอเค เพิ่มไฟให้แล้ว เรามองว่าช่วงเวลานี้มันมีเรื่องของความรักเก่าๆกลับเข้ามาเป็นไพ่พลังงานของตัว The Lover ค่ะ และไพ่พลังของ Judgment ไพ่เวรกรรม ไพ่ Devil อีกก็เวรกรรมอีก แล้วจบด้วยไพ่พลังงานของตัว เด็กถือเหรียญ สถานการณ์จากหน้าไพ่ของคนโสด เรามองว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์มันมีเรื่องของคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ ด้วยความที่เด็กถือเหรียญกับไพ่ The Devil และไพ่พลังงานของ ตัว The Lover แล้วก็อัศวินถือถ้วยมันเป็นเรื่องของคนเก่าๆที่วนเวียนกลับเข้ามา มันเป็น Wheel of Fortune ที่เอามาเล่นตลกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการวนเวียนไปคิดถึงคนเก่าอยู่บ่อยครั้ง มีการส่อง มีการแบบว่าเริ่มมีการแบบกังวลกระวายเรื่องถึงคนเก่า อาจจะไอ้คำว่าคนเก่ากลับเข้ามาอาจจะเป็นตัวคุณที่ไปส่องเรื่องของเขาก็ได้นะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีการคิดมากหรือเฟลหรือนอยอยู่ช่วงเวลานี้อยู่บ่อยครั้ง เรามองว่าในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานคนรักเก่าๆที่คุณยังลืมไม่ได้ค่ะมีอารมณ์แบบว่าอยู่ๆก็คิดถึงเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมีการส่องมีการแบบคิดถึงเขาขึ้นมาเลยทำให้คุณรู้สึกแบบอยากจะแบบพบเจออยากจะ รู้จักเขามากกว่านี้อยากจะแบบเห็นหน้าค่าตาเขาอะไรแบบเนี้ยมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะอ่ะขอดูหน่อยสิว่าแล้วช่วงเดือนนี้ล่ะ สถานการณ์ความรักในช่วงเดือนตุลาสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ขึ้นพลังงานของตัว Six of Air ค่ะหรือ6ดาบหัวกลับ ไพ่พลังงานของ8ไม้เท้า ไพ่พลังงานของเด็กถือถ้วยหัวกลับเรามองว่าจะมีคนรักเก่ากลับเข้ามาหรือว่าในช่วงนี้จะได้เคลียร์พลังงานอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าๆของคุณนะคะด้วยความที่มันเป็นอัศวินถือดาบด้วยและมันเป็นไพ่พลังงานของ Temperance แต่หัวกลับ เรามองว่ามันมีอะไรบางอย่างได้ return กลับเข้ามาในความรักครั้งนี้เรามองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความรักเก่าๆค่ะ The Hermit เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่จบกันไปแล้วได้กลับเข้ามา ไพ่พลังงานของ King ถือถ้วยคนค่อนข้างจะเป็นคนที่ช่วงนี้มีเสน่ห์ค่ะดึงดูดคนเก่าๆกลับเข้ามาแล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ตัวคุณค่อนข้างจะอยู่อย่างแบบ ไม่ได้สนใจในความรักเท่าไหร่อ่ะคุณเป็นพลังงานของ Queen ถือดาบไอ้ Queen ถือไม้เท้าที่เลือกที่จะเงียบๆกับความรักไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เด็กถือถ้วยหัวกลับเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ Six of Air อยากจะอยู่แบบนี้แบบอยู่แบบเงียบๆของตัวเองแต่มันมีคนเก่าๆกลับเข้ามาจริงๆนะจากหน้าไพ่อ่ะคือเรามองว่ามันมีเรื่องของคนเก่าๆกลับเข้ามาทำให้คุณอาจจะดูรู้สึกสับสนวุ่นวายใจอยู่ช่วงเวลานี้ก็ต้องไปดูเอาว่าตัวคุณจะจัดการกับมันยังไงเนาะแต่โอ๊ตมองดูแล้วว่าสถานการณ์ครั้งนี้มีเรื่องของความรักเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณช่วงประมาณเดือนตุลาและแนวโน้มว่ามาขอโอกาสคุณพอสมควรด้วยแหละเพราะว่ามันมีไพ่พลังงานของตัวของเด็กถือถ้วยหัวกลับและไพ่พลังของ Six of Air Six of Swords หัวกลับแล้วก็ไพ่ขยายไปที่ 10 ขึ้นมาที่ตำแหน่งของไพ่Five of Earth นะคะมันเป็นไพ่ของ5เหรียญเรามองว่าคนที่ทำให้คุณเจ็บทำให้ที่ทิ้งคุณไปเขาได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณในตอนนี้ อ่ะขอดูหน่อยสิว่าบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไพ่ขึ้นพลังงานของ Three of Fire ค่ะ ไพ่พลังงานของ Ten of Fire ค่ะเป็นเรื่องของ10ดาบแต่หัวไอ้10ไม้เท้าหัวกลับ ไพ่ขึ้นพลังงานของตัว Four of Air ค่ะ4ดาบ แล้วก็ไพ่พลังงานของ The Tower ค่ะหัวกลับ ไพ่ของตัว The Emperor ค่ะ ไพ่ของตัว The Magician ค่ะแต่หัวกลับนะพลังงานดาวพุธหัวกลับ Ace of Water ฉันมองว่ามันเป็นเรื่องของการ move on แล้วแหละถ้าถามว่าหน้าไพ่ขึ้น10ดาบด้วย แล้วก็จบด้วยไพ่พลังงานของตัว Four of Fire เรามองว่ามันน่าจะเป็นการที่เคลียร์พลังงานเก่าๆออก จบเรื่องที่มันไม่ใช่จบเรื่องเก่าๆออกไป สิ่งที่มันค้างคาใจคุณได้จบลงไปในช่วงเวลานี้ไพ่พลังงานของตัว The Tower The Tower คือการสิ้นสุดคือการแบบว่าทุกอย่างพังทลาย หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบว่าไม่ทันตั้งตัว อาจจะมีการกลับเข้ามาของเขาหรือเธอคนนั้นของคุณก็เป็นไปได้ Magician หัวกลับเป็นการกลับเข้ามาในรูปแบบของคนรักเก่า แต่ Ace of Water หรือพลังงานของ 8 ถ้วยหัวกลับเนี่ย เรามองว่าตัวคุณน่าจะไม่เอาความรักความสัมพันธ์นี้ต่อ เพราะคุณเจ็บกับความรักครั้งนี้พอสมควร ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ถ้าเจ็บก็คือจำค่ะ เจ็บแล้วจำค่ะ ไม่สนใจความรักเก่าๆทั้งนั้นแหละค่ะ แต่แค่มีความคิดถึงในตอนนี้ ถ้าให้กลับไปคบก็คงไม่เอาเพราะมันเป็นพลังงานของ10 ดาบที่แบบปักกลางใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Four of Fire มันเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะต้องมีความใจเย็นๆนิดหนึ่ง เพราะไพ่พลังงานของสี่ไม้เท้ามันเป็นเรื่องของการที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ จะต้องมีการเคลียร์พลังงานตัวเองออก พลังงานที่ toxic หรือสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันสมควรจะต้องเอาออกจากชีวิตฉันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel หน่อย Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเราคะ ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับคุณ Free yourself ค่ะ เป็นตัวเองให้มากที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์ มันมีใครบางคนกลับเข้ามาในความรักครั้งนี้ อยู่ที่ตัวคุณสองคนจะพูดคุยกันและจะหาข้อสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบไหน แต่ว่ามองดูแล้วว่าคุณน่าจะหาข้อสรุปในการที่พอกับความรักครั้งเก่าแล้วได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณ คนคนนี้คุณอาจจะให้อยู่รูปแบบของเพเรียแบบเพื่อนพี่น้องกันไป แต่ว่าถ้าจะให้กลับมาชัดเจนในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้เป็นถึงขั้นขนาดนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มาดูในเรื่องของตัวไพ่ จากราศี ราศีของเขาอยู่ในราศีอะไรคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ราศีสิงห์ค่ะ เลโอ ราศีธนูค่ะ ราศี มีนค่ะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีต่างๆไปนี้ ราศีการาศีสิงห์ ราศีธนู และราศีมีนค่ะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปกันต่อสำหรับคนมีคนคุยค่ะ คนมีคนคุยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก คนมีคนคุยสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้าง เรามองเป็นแบบนี้นะ คนราศีพิจิกไพ่พลังงานของ Three of Earth Reverse เรามองว่าคนรักของคุณช่วงเวลานี้ขาดการติดต่อกันค่ะFour of Water เหมือนกัน ไม่รู้รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างจะเบื่อหน่าย แล้วรู้สึกว่าสับสนจะไงต่อความรักครั้งนี้ดูดี มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นห้าไม่ห้าถ้วยค่ะ ที่ยังรู้สึกว่ามันดูหาข้อสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้ มันเป็นไพ่พลังงานของ Six of What Six of Wands หรือไพ่พลังงานของ Six of Fire แต่ไพ่ The World มันบอกว่าทุกอย่างมันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้น ทุกอย่างจะมีการเริ่มต้นใหม่เห็นไหมไพ่ Death จบให้ทุกอย่างสิ้นสุดลง อะไรที่มันมีปัญหากันมันจะสิ้นสุดลง คนสองคนที่ขาดการติดต่อกันเป็นช่วงหนึ่งหลังวันที่1ถึงวันที่12อาจจะมีการที่แบบว่าอาจจะดูขาดเป็นช่วงๆแต่หลังวันที่12เป็นต้นไปกลางเดือนเป็นต้นไปมันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น บางอย่างจบลง หลายๆอย่างจบลงไปได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เกิดขึ้นและพลังงานความสัมพันธ์ความรักเริ่มกลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งอะไรหลายๆอย่างเฟลในที่นี้คำว่าบางอย่างจบไปอาจจะเป็นเรื่องของการที่มีทั้งจบดีและจบไม่ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าเฟลเหนื่อยไม่เอาแล้วความรักครั้งนี้คุณก็เลือกที่จะจบกับคนคนนี้ก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะแบบโอเคให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกันเพื่อจะได้พัฒนาความรักต่อก็ขอให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกันแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาโอเคคลิกกันเข้าใจกันมากขึ้นก็เลยเริ่มที่ว่าขอจากเปลี่ยนจากคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเริ่มเป็นศึกษาดูใจกันในระยะยาวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอดูเรื่องของพลังงาน ตัว เดือนนี้หน่อยเดือนตุลาคม 2564 ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ Hierophant ขึ้นค่ะ ไพ่ของตัว The Moon Reverse ไพ่ของ The Sun Reverse ไพ่ของตัวพลังงานของ Queen of Water Reverse หรือไพ่พลังงานของตัว Queen ถือถ้วย ไพ่ของตัวพลังงานของ Seven of Earth Chariot รักทางไกล พลังงานของตัวFive of Air Reverse และ The Hangman เรามองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะต้องเจอเรื่องหนักก่อนแล้วค่อยไปเจอเรื่องเบา สถานการณ์ไพ่เนี่ยออกมาบอกเลยว่าเดือนตุลาเนี่ยสถานการณ์ของคนสองคนจะเริ่มดีขึ้นช่วงวันที่1ถึงวันที่12อาจจะช่วงเวลาที่ต้องผ่านอุปสรรคค่ะอย่างเช่นไพ่ของตัว The Hanged One ใบนี้ในนี้จะมีสัญลักษณ์รูนค่ะจะมีรูปแบบของ gift ด้วยก็คือตัวนี้ค่ะมี gift ขึ้นมา1ตัวเป็นสัญลักษณ์ของการที่ให้และได้รับความอดทนในสิ่งที่คุณต้องการและคาดหวังมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอเมื่อคุณอดทนกับสิ่งที่เคลียร์ได้หมดแล้วทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นมันจะเป็นการ balance มากขึ้นเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจอในอดีตนะเมื่อคุณอดทนและผ่านมันไปได้อะมันจะเจอเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไว้เศษหรือเศษที่การเคลียร์พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่แย่ๆก็จะจบลงไปความรักความสัมพันธ์ดีๆก็จะมีเข้ามาในเรื่องของความรักThe Sun หัวกลับกับ The Moon สิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกกระวนกระวายในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบลงคนสองคนที่อารมณ์ร้อนจะมีแต่การที่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเป็นไพ่พลังงานของ The Chariot Chariot คือไพ่ของรักทางไกลต่างๆหรือว่ามีประเด็นกับคนรักทางไกลก็ได้ Chariot เนี่ยจะเป็นประเภทที่คุยกันด้วยเหตุด้วยผล ถึงบางทีจะมีอีโก้บ้างก็เถอะ แต่เมื่อคนสองคนเข้าใจกันมากขึ้น มีไพ่ของตัว Seven of Earth ขึ้นมากับไพ่ Hierophant เข้าใจกันดีค่ะ 3 ใบนี้คือรวมกันแล้ว combo กันแล้วค่อนข้างจะเป็นรูปแบบของการที่ความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีมากขึ้น คนสองคนได้มีการเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่บางท่านเป็น choice บางท่านแอบอาจจะคบกันแบบว่าลับๆก็ได้จะมีการเปิดเผยกันมากขึ้น เขาพาคุณไปหา สังคมเขามากขึ้น พาคุณไปทำความรู้จักกับเพื่อนฝูงเขามากขึ้น ก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พลังงานของตัว บทสรุปเอาคำหน่อย เอาคำบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขึ้นราชาถือไม้เท้ากับหัว 3ไม้เท้ากับหัว ten of fire 10ไม้เท้ากับหัว ไพ่พลังงาน The Magician ไพ่พลังงานของตัว Four of Air เรามองว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันได้คลี่คลายลงไปแล้ว The Tower ขึ้นมาเตือนว่ามันจะจบทุกๆอย่างลงปัญหาทุกๆอย่างมันจะจบลงและคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ที่ดี เป็นไปได้ว่า period นี้อาจจะมีทาง route 2ทางให้คุณเลือกระหว่างคือความรักความสัมพันธ์กับเขาได้จบลง แล้วคุณไปเริ่มต้นใหม่กับอีกคนใหม่กับการที่คุณเคลียร์ปัญหากับเขาจบลง แล้วขอสานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไพ่อะไรมันเกิดขึ้นแบบนั้น เพราะว่า The Emperor กับไพ่ The Tower ขึ้นมาอยู่ในตรงกลางระหว่างของไพ่8ถ้วยที่มันเป็นเรื่องของการ move on เพราะฉะนั้นเราต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ความรักของคนสองคนอาจจะมี2ช่วง อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจถ้าไปต่อกับเขาอาจจะต้องอดทนนิดนึง แล้วก็ค่อยๆคุยกับเขา แต่ถ้า มันจะถึงจะดีขึ้น แต่ถ้าไม่ไหวเฟดตัวเองออกมาก็จะพบเจอความรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ เป็นการฮิวตัวเองแล้วก็เริ่มเจอความรักใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณอยู่ในรูปแบบของการคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณสามารถมี choice มากกว่า1คนก็ได้อยู่แล้ว ก็อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจ เพราะฉะนั้น choice นี้จะเกิดขึ้นอยู่2 choice ก็คือไปต่อกับคนที่คุณมีประเด็นอยู่กับจบกับคนที่มีประเด็นอยู่ แล้วก็เริ่มต้นกับคนใหม่ที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันมี2 choice ให้คุณเลือก ขอดูไพ่ของตัว Romance หน่อย Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเราคะ ไพ่พลังงานของ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเรา การ return ความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เป็นตัวเองให้มากที่สุด ได้เคลียร์พลังงานของคนสองคน เรียนรู้ที่จะปรับปรุงตัวระหว่างกัน ให้ความรักความสัมพันธ์มันมีการแค่คุณสองคนอยู่ในแค่โลกของเอาไงดีอะเหมือนแค่คุณสองคนได้เคลียร์กันแค่เรื่องของคนสองคนไม่เกี่ยวกับคนภายนอก อยู่ด้วยกันเงียบๆพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนั่งจับเข่าคุยกัน และประเด็นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีขึ้นเอง เรามองว่าสถานการณ์ความรักครั้งนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องของความรักก็คงจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณที่ช่วงเวลานี้อาจจะสับสน เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ เขาอาจจะอยู่ในชาวราศี Scorpio ราศีพิจิก Aries ราศีเมษค่ะ Cancer กรกฎลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้ ราศีพิจิก ราศีคุณ ราศี Aries ราศีเมษ ราศี กรกฎนะคะ Capital ไม่พูดผิด Cancer เพราะฉะนั้นไปเช็คกันได้ที่ description ด้านล่างหรือ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีเนี่ยไปเช็คกันได้ เอาวันเดือนปีเกิดเขาแล้วก็เวลาเกิดเขาไปเช็คข้างล่างได้เลย อ่ะไปกันต่อ คนมีคู่ล่ะคะสถานการณ์คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์คนมีคู่คนมีประเด็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ ไพ่ขึ้นตัว Four of Water ค่ะ ไพ่ขึ้นตัว The World ค่ะ ในอดีตของคนสองคนรักทางไกลนะคะ ช่วงเวลานี้รู้สึกว่ามีการขาดหายกันเหมือนกันเลยนะ มีการคิดมากในความสัมพันธ์ มีการอะไรบางอย่างที่ปกปิดกัน อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ค่อยแสดงออกให้กันในช่วงเวลานี้ Strength หัวกลับ บวกกับไพ่พลังงานของ Six of Wands หัวกลับ ที่เป็นเรื่องของรักต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน และมีไพ่ Death ด้วย มันมีการเปลี่ยนแปลงแบบงงๆ บางท่านอาจจะดูรู้สึกว่าเขาขาดการติดต่อคุณไปแบบดื้อๆค่ะ แบบไม่มีการแบบอยู่ๆก็หายไปแบบงงๆ แล้วก็ไม่ติดต่อกลับเข้ามาในช่วงเวลานี้ Four of Fire มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คาดหวังกันไว้สูงว่าจะได้พัฒนาต่อ แต่ดูรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะขาดการติดต่อกันไป ด้วยไพ่พลังงาน The Death ค่ะ Death คือการสิ้นสุดลงแล้วจบลง กับไพ่พลังงานของ The Moon การที่ คิดมากหรือพิเลียอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไพ่ The World การเริ่มต้นใหม่ ไพ่ของ Six of Wands กับไพ่ของ Strength หัวกลับสองใบนี้มันน่ากลัวว่ามันมีการขาดการติดต่อเป็นช่วงๆกันไป ออกไปในระดับออกไปในช่วงหนึ่งแล้วก็หายกันไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้คุณคิดมากทำให้คุณรู้สึกว่า toxic ในชีวิตเหมือนคุณเก็บนู่นเก็บนี่มาคิดเยอะแยะในเรื่องของความสัมพันธ์คุณระแวงในเรื่องของความรักครั้งนี้ว่ากลัวเขาจะผิดใจกับคุณหรือว่ากลัวเขาอาจจะมีการเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเพราะดูแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันดูตึงๆมันดูนอยๆ fail ๆกันอยู่บ่อยครั้งในช่วงเวลานี้ อ้าวขอดูหน่อยทีว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรต่อคะ ไพ่ของตัว Ten of Air ไพ่ของตัวMaria of Water และ Maria of Air หรือไพ่ของราชินีถือดาบ ไพ่ของตัว Judgment ค่ะ ไพ่ของตัว Justice แล้วก็ไพ่ของตัว T of Earth Ace of Earth ฉันเริ่มไม่โอเคกับตัวเองแล้วตอนนี้แล้วก็ Rosemary ขึ้นไพ่พลังงานของ ราชาถือดาบ ไพ่ของตัว Recover นะคะ หรือไพ่พลังงานของ Ten Ten of Cup ไพ่พลังงานของตัว Ten of Earth เรามองว่าสถานการณ์ความรักน่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้น ด้วยความพลังงานของ10ดาบคนสองคนขาดการติดต่อกันไปช่วงหนึ่ง แต่ไพ่ของตัวราชินีถือไม้เท้าไอ้ถือดาบกับหัวกับราชาถือ ดาบกับ ถือดาบปกติ กับไพ่พลังงานของ Justice แล้วก็ไพ่ของตัว8เหรียญ5ใบนี้เรามองว่าสถานการณ์ความรักค่อนข้างจะดูตึงๆกันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12ตุลาอาจจะต้องยืดหยุ่นกันนิดนึงหรือว่าพยายามใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าดาวพุธเดินถอยหลังอยู่เดินวิปริตอยู่ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะดูเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายเพราะฉะนั้นต้อง control ตัวเองดีๆคือคุณอาจจะไม่สังเกตตัวเองแต่คนรอบข้างอาจจะสังเกตคุณได้นะคะ Ten of Water กับไพ่พลังงาน Ten of Earth แล้วก็ไพ่พลังงานของ Nine of Earth เนี่ย3ใบเนี่ย9เหรียญ10เหรียญและ10และ10ถ้วยเนี่ยคือความรักความสัมพันธ์มันจะกลับมาดีเป็น recover ค่ะ recover แทนด้วยของความสุขความสงบเรื่องรื่นรมย์แล้วก็10เหรียญแทนด้วยของการที่มั่นคงความรักกลับมาดีเหมือนเดิมขอให้คุณใจเย็นๆค่ะแล้วค่อยแบบว่ายืดหยุ่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้หน่อยคือพยายามปรับอารมณ์ตัวเองให้ดีก่อนค่อยไปคุยเขาหรือว่าบางทีคือให้เขาอารมณ์ใจเย็นก่อนแล้วเราค่อยเข้าหาเขาก็ได้นะคะเพราะตอนนี้ดูรู้สึกว่าคุณกังวลกระวายใจอยู่บ่อยครั้งแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะดูเป็นคนคิดมากพอสมควรนะคะชาวราศีพิจิก ขอดูหน่อยสิบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้างคะ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นตัว Three of Fire ไพ่ขึ้นตัว ราชาถือไม้เท้าไพ่ขึ้นตัว Four of Air 4ดาบไพ่ขึ้นตัวพลังงานของ Ten of Fire 10ดาบไอ้10ไม้เท้าหัวกลับมันหนักนะช่วงนี้แล้วมีได้ให้ The Tower ขึ้นไพ่ของตัว Three of Earth Reverse ไพ่ของตัว1ไม้เท้า Reverse ไพ่ของตัว Seven of Earth ปกติสถานการณ์เรามองว่าบทสรุปเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องมีความยืดหยุ่นในความสัมพันธ์หน่อยด้วยความที่มันมีไพ่สี่ดาบขึ้นมาเขาบอกให้คุณใจเย็นๆค่อยๆเคลียร์ตัวเองดีๆอัศวิน ไม่ใช่ดิพูดผิดแล้วก็มีไพ่ของคิงถือไม้เท้ากับหัวให้ความลดความใจเย็นลงหน่อยคู่ของคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากเข้าหาคุณในช่วงเวลานี้เพราะว่าอารมณ์ของคุณค่อนข้างจะร้อนแล้วทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดได้ง่ายเป็นไพ่ของ10ไม้เท้าหัวกลับแบกทุกอย่างไว้มากปล่อยมันวางมันบ้างก็ได้นะคะปล่อยวางมันออกไปบ้างแล้วทุกอย่างจะเริ่มกลับมาดีเอง The Tower มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่มันมากับ Three of เหรียญเนี่ยที่ถือเหรียญหรือว่า3เหรียญเนี่ยต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาแล้วก็การทะเลาะวิวาทกันในช่วงวันที่1ถึงวันที่12เพราะว่าดาวพุธยังเดินวิปริตบวกกับดาวอังคารค่ะที่ค่อนข้างที่จะเข้าสู่ ราศีกันแต่ว่าเป็นอริของดวงเมืองแล้วมันลงกับราศีพิจิกพอดีไง มันอยู่ในรูปแบบของมรณะพอดีไงแล้วมันเป็นเรื่องของราศีพิจิกเพราะฉะนั้นเธอต้องระวังค่ะในเรื่องของอารมณ์ร้อนได้ง่ายเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้อง control ตัวเองก่อนเนาะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอะค่ะถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นนั่นแหละค่ะอันนี้ต้องพูดว่ามันอยู่ที่ตัวคุณนะชาวราศีพิจิก Seven of Earth คือการลงทุนครั้งใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หนึ่งไม้เท้าหัวกลับมันจะมาในรูปแบบของการที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นคุณต้อง control ตัวเองในเรื่องของอารมณ์ตัวเองดีๆเพราะว่าอารมณ์คุณเป็นตัวที่จะทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าคนธาตุน้ำเนี่ยถ้าอารมณ์ร้อนแล้วมักจะขาดได้ง่ายเลยแหละ อ่ะขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle การอยากพูดอะไรกับคุณ ไพ่ Romance Angel Oracle อยากพูดอะไรกับคุณคะ ไพ่ขึ้นพลังงานของตัว Passion การดึงดูดของคู่ของคุณจะกลับเข้ามา Playfulness การเคลียร์การปัญหาหลายๆอย่างจะมีการปรึกษากันและกันเคลียร์พลังงานลบๆออกไปซะเคลียร์สิ่งที่คุณคิดมากและเก็บทุกๆอย่างไว้ในใจของคุณออกไปหัดพยายามทำตัวที่ไม่ต้องคิดหรือว่าอะไรมากเท่าที่ควรคือคุณเป็นคนชอบคิดมากอะชอบเก็บนู่นเก็บนี่มาคิดอะช่วงเวลาเนี่ยพยายาม relax กับตัวเองบ้างแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ passion แล้วเรื่องของ playfulness เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คนสองคนเริ่มกลับเข้ามาพูดคุยแล้วแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สองอันนี้ได้คุณต้องเคลียร์พลังงานลบๆของตัวเองออกไปก่อน ขอดูไพ่ของตัวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรคะสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศี เจมินีมิถุน เลโอคนราศีสิงห์ ธนูค่ะเซอร์จิทอรัสลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้ราศีสิงห์ราศีธนูและราศีมิถุนนะคะสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะไปเช็คกันได้ จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนตุลาคม 2564 ให้กับชาวราศีพิจิกผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะมันเป็นดวงโดยรวมเนาะมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เพราะโอนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวโอนไม่ได้รับรู้ปัญหาของแต่ละท่านว่าเป็นยังไงนะคะมันเป็นการเปิดไพ่เพื่อ guideline ชีวิตให้แต่ละคนเฉยๆจากการแบบว่าเปิดไพ่ออกมาแล้วก็พูดจากหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าดูแลตัวเองดีๆนะคะบ๊ายบาย